ขอกำลังใจ คิตตี้ คริสติน่า ภรรยา เอส กันตพงศ์ แจ้งข่าวสามีเตรียมผ่าตัดหัวใจ หลังจากเฝ้าติดตามอาการมานานสำหรับคุณพ่อลูกหนึ่ง เอส กันตพงศ์ บำรุงรักษ์ หลังเกิดเหตุไม่คาดฝันเป็นลมวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วนเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านี้ คิตตี้ ภรรยาของพระเอกและทีมแพทย์แถลงข่าวดี พร้อมอัปเดตอาการของเอสว่าการทำงานของหัวใจกลับมาเป็นปกติ แต่ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ส่วนสมองฟื้นตัวไปในทิศทางที่ดี ยังคงต้องได้รับการฟื้นฟูในระยะยาว ล่าสุด คิตตี้ ได้โพสต์ภาพครอบครัวสุดอบอุ่นผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเขียนแคปชั่นขอกำลังใจว่า พรุ่งนี้วันที่ 3 สิงหาคม 2566 ขอแจ้งข่าวให้ทราบเอส กันตพงศ์ จะเข้ารับการผ่าตัดใส่เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ ช่วยเป็นกำลังใจขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยคุ้มครองให้ทุกอย่างผ่านราบรื่น สำเร็จด้วยดีนะคะ We would like to update to everyone that my husband at S Kantapong is gonna have surgery tomorrow, August 3, 2023. A defibrillator will be attached to his heart. Please support us and pray for a smooth and successful surgery and quick healing afterward. Thank you so much เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบำรุงรักแฟมิลี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยม S กันตพงศ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยม S เครื่องหมายสี่เหลี่ยม S ขีดล่างแคนทาปองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวาเลนตินาเอริกับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Pray for us เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Happy Family เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Family Go เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Hospital Life